2 ทุ่มไปขึ้นที่เชียงใหม่ สนุกไหมไปเที่ยวเมื่อวาน เข้าป่า ฝนตกไหม ไม่ตก
ตอนแรกว่าจะขึ้นดอยแต่ว่าไม่ไหว
พี่กลัวจะลื่นอ่ะเพราะตัวใส่รองเท้าที่มันเป็นเหมือนรองเท้าแตะ ขอหวานกว่านี้อีกได้ไหมอ่ะ เอา ห้าท่าห้าท่าปกติเราเคยขอกันสามท่าวันนี้ห้าท่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หวานเจี๊ยบ
แถมปะ